หวัดดีครับ หวัดดีทุกๆ คนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ท่าเรือสีธนูนะครับ บอลก็มาตกปลากับยายเนาครับนู่น แต่ว่ายายเนาหาหอยก่อนครับ หอยคราง หอยคราง เอาไปตกปลา นี่ครับ บอลเตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตหาหอยครางก่อนครับ เอาไปเป็นเหยื่อนะ บอลก็เอาปลาหมึกมาแล้วครับ แล้วก็กุ้งนะครับ อยู่ในนี้แหละ ไปครับ เดี๋ยวไปดูยายเนาหาหอยครางข้างนอกนู่นก่อน ไปครับ เดินออกไปดูยายเนา วันนี้ไม่มีคลื่นเลยครับ โอ้โห น้ำสวยงามมาก เนี่ย ใสวิ้งเลย อู้ มีรอยหอยดาวด้วย หอยดาว นี่ หอยดาว หอยดาว นี่ครับ อยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ครับ น้ำใสวิ้งเลยอะ
น้ำใสวิ้งๆ เลยนี่
โห ปูหินตัวใหญ่เลยนี่
จับแต่กันเดียว
จับดูครับ
ยายเนาเห็นว่าน้ำ
เอ้ย โอ้ย เกือบไปแล้วยายเนา ไหนอะ หอยคราง โอ้ โน่ ยายต้อย ยายต้อย ตกไหนอะ อ๋อ หาหอยตรงนั้นเลยมี ไปครับ ไปดูยายต้อย นอนเต็มเลยปู มีกามเดียวครับอันนี้ นี่ปูหิน โอ้โห ตัวนี้มันมากเลยครับ อัคระ ตัวเมียครับ แต่ว่าไม่มีไข่ นู่นครับยายต้อย ตรงนี้แหละครับ เยอะหอยคราง มาครับ หาเหยื่อก่อน ก่อนที่เราจะตกปลา โอ้ ยายต้อยเติ้นใช้คันเบ็ดนั่นใช่ไหม คันเบ็ดไม้
ใช้คันเบ็ดไม้ตลอด
นั่นนั่นนั่น เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ
ตามันดี มันเห็น ยายต้อยไม่เห็นทีนี่
ตัวเดียว หนึ่งตัว สองตัว สามตัวก็ไม่รู้แหละ ฮะ
ได้
นี่พูดจริง
นั่นแหละว่ายายต้อยหาไม่เห็นทีอะ ได้หน่วยหนึ่ง
นี่ ทีเดียวไม่รู้กี่หน่วย
แต่ข้างมันไม่เอาแล้ว
นี่ครับดู กี่หน่วย บอลพูดจริงนะเนี่ย ทีเดียวไม่รู้กี่หน่วยเอาขึ้นมา ลูกเล็กไม่เอาครับ เอาแต่ลูกขนาดนี้
หอยแครงเหรอ
เนี่ย หอยคราง
เออ นั่นเลย เอา เฮ้ย นั่งอยู่ที่
ตัวหนึ่งหรือเปล่าครับนี่
มันก็ลูกเล็กแล้ว
เจออีกครับหนึ่งลูก
ลูกเล็กกว่านี้ไม่เอาอะนะ
นี่อะเล็กมันเพื่อ
นี่ เล็กจานนี่
โอ้เล็กจานทิ้งไปให้มันโตก่อน
ว่าจีเอา
นี่เดี๋ยวห้ารวมๆกันเดี๋ยวต้นก็ตกเนี่ย หาเหยื่อก่อนครับเดี๋ยวได้ตกด้วยกัน
มันเปลืองไอ้เยื่อ กิน
นี่เจอแล้วตัว
อยู่แล้ว
เจอ
ได้เห็นทิ้งเลย
นี่ครับ
เดี๋ยวตัวอะไรเห็นมันหรอได้ตัวเดียวไหมมันอาปากโบ
เจอแล้วหนึ่งตัวสองตัวก็ไม่รู้เนี่ยสามตัว
โอ้ตายเร็ว ตามันดีจริงวะ
หนึ่งตัว นี่อีกตัวหนึ่ง
ใช่ อันนี้ไม่เล่นเลย
สองตัว สามตัวครับ
ไปได้แล้วอ่ะตาค้างดูดิ
เจออีกแล้วครับ ยายต้อยไม่เจอเลยยายต้อย
ไม่เจอเลย
นี่
ไม่รู้เลย
ปลากินดีนะห้อยอ่ะ
พี่ทิ้งชอบมา
เจอครับ นี่ครับได้หลายตัวเลยนะแป๊บเดียวนี่
แต่มันไม่มีที่เอานั่นมา
หาห้อยไปตกปลา
เฮ้ย
นั่นน่ะ นั่นไง ข้างหน้าเลย นั่นแหละ
เนี่ย
ไม่ เออนั่นแหละข้าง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 นุ้ยก่อนนั่นนั่นนั่น
เนี่ย
ข้างมือเลยนี่นี่ นั่นแหละ ไม่ข้างหน้านิดนึงเออนั่นนั่นนั่นใช่ไหม
ใช่โอ้ไม่เห็นเว้ย
<laughs> หน้าใหญ่ต้อยเลย
ตามัน ตาใหญ่ จริงเนี่ย
โอ้ได้เยอะแล้วครับเยื่อ เดี๋ยวบอลจะไปเปลี่ยนเป็นเบ็ดไม้นะครับกลับไปเปลี่ยนที่บ้าน เดี๋ยวใหญ่ต้อยถูบอยก่อน อุปกรณ์ <laughs> อุปกรณ์ทุบใช่ไหมนะ
ไม่อ่ะเดี๋ยวเต้ยมาทำปลาเรียบร้อยทำเรียบร้อยไปถึงบ้านไม่ต้องทำเลยไป๋ถึงกันล้างใส่
อ อถ้าได้ปลานะครับแกเตรียมมีดมาเรียบร้อยแล้วทำไม่เสร็จแล้วก็ไปแกงเลย
หม้อแกงเลย ล้างน้ำเค็มเสร็จเนี่ยทั้งมีดทั้งคูดทั้ง
อ่ะอ่ะ
หิน
อ่ะ ครบอุปกรณ์
เรียบร้อย
อ่ะรอดูครับ
เรามีถุงใส่เลย
ฮะ
ถ่ายคลิปไม่ได้เลยกันเดินในน้ำ
ได้ได้หนูไปเอาไอ้นี่ เบ็ดไม้
ทั้งมันเกะกะ
ทุบตรงนั้นเลยเหรอ วางมือ ต้องมีมีดเล็กไหม
มี นี่เดี๋ยว
เจอไหมไม่มีของนุ้ยมี
นี่เลยเนี่ย นี่
เมื่อกันเนี่ย
ดูปากก้อนไปไว้ก้อน
อุปกรณ์
ใหญ่เรื่อง
เต้นดูกับเปลเบ็ดไม้เต้นเอาไหมเบ็ดไม้
ไม่แค่มัน
เบ็ดไม้
อะว่าเต้นที่ไปเอาไหม
เดี๋ยวเบ็ดไม้อยู่
เนี่ยยายต้อยตกเบ็ดไม้ไปเอาเบ็ดไม้หนุ่ยเอาเบ็ดนี่ไป เก็บบ้านก่อน
เบ็ดไม้ก็ได้ต่ออย่าน้องอยู่ตรงนี้
หนึ่งตัวโอ้โหน่ากินนะ ป้าคงจะชอบเลย
<laughs> ว่าเจ้าเลย
แกเรียบร้อย วางมือนะเตี้ยว ยายต้อยก็จะแกะออกมาเป็นตัวเลยนะครับถ้าแบบที่บอลผ้านู่คือมันจะผ้าเป็นขึงแบบนี้นะ แต่ถ้าแบบนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งป้าอาจจะแบบ กินได้ยากหน่อยครับเพราะมันเต็มตัวเลย เดี๋ยวผ้าใช่ไหมยายต้อยเดี๋ยวผ้าขึงใช่ไหม
เดี๋ยวลองหั่นเลย
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ
หั่นเป็นชิ้น พอดีคำมะ <laughs> พอดีคำ
พอดีครับ นี่สองตัว อ่ะดูอีกตัวครับเดี๋ยวบอลไปเอาเบ็ดที่บ้าน ตัวนี้ง่ายเลย
ตัวนี้อ้วนนะ
อ้วนกันแล้ว
ไหนที่ ไอ้นั่น ไหนที่อ้วนนะ
อ้วนอ้วนจริงนะเนี่ย
ตัวนี้อ้วนกว่าเพื่อนนะ
โอเคเดี๋ยวยายต้อยทำให้เสร็จเดี๋ยวบอลกลับไปเอาเบ็ดไม้แป๊บนึงครับเดี๋ยวไปเจอกัน ในน้ำเลยครับเดี๋ยวเราจะไปเดินในน้ำกัน นี่ครับบอลไม่ต้องกลับบ้านเลยบอลเอารอกออกครับแล้วก็ใช้คันแล้วกันครับ ตกเดี๋ยวบอลจะพูกที่หัวเบ็ดเลย หัวคันเบ็ดเลยครับตก นี่ยายเนาก็นั่งทำอ้อยอยู่ เสร็จแล้วของแก โอเคเดี๋ยว เราไปตกกันครับหนูยายต้อยขออนุญาตพูกเบ็ดแป๊บ ไปครับพร้อมกันแล้ว
เสียง
ตกปลาทีนี้
เสียงอยากเต้นจ้ะ
ลืมยาเส้นยาเนียด
อย่างเงียบ
นี่ครับดูมีอะไรบ้างมีกุ้งมีมึกแล้วก็มีห้อยครับ
ไม่ต้องเรียกนี่ทีหลังงั้นจะได้ไม่
ไป
จะได้เลิกเลยไม่ต้องลำบาก
ที่แต่อยากใส่
มาครับเดินลงแล้ว
ที่แต่ใหญ่ใส่กลัวน้อยๆ
มาเร็วยายต้อย
ใส่ถุงมือกันเลย
หลายเรื่อง
นี่ครับบอลลองโยนดู
มันสวย
โอ้ยได้แล้ว
แต่ว่าเล็ก
<laughs> เอาไหมตัวแขน
ตัวเล็ก
ปล่อย
อืมเล็กขึ้น
ปล่อยครับ
เล็ก
เล็กขึ้นเนี่ย โบด
ติดไหม
ติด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 ้
อู ตุ๊กแกตัวใหญ่เลยยายเนา ว้าวว้าว
กินเยื่อไปแล้ว
โอเค
โอ้ยโอ้ย
นี่ครับบอลโยนไปเริ่มตอดของบอล
วัวเป็นไม่ได้
นี่อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเยี่ยมหมดเลย
เออนั่นแหละ ไอ้นี่สิเปียกทุ่ง
มาครับโยนไม่ไปที่เดิมเลย
อ้าย
อย่าต้อยพาเข้าหินอีกเลย
โอ้ยโอ้ย
ดึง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  มันดึงไปเลย
อืม
นี่อู้เยี่ยมหมดอีกแล้ว อู้
เยื่อไม่จนได้หมดเลยที
มันโยนไปอีกแล้วครับ อุ้ยดึงแล้วป่าได้อะ
เอายักยักยัก
โอ้ยป่าไอ้นี่
โลเล่นโลเล่น
โลเล่นป่าเราแก้วนี่ป้อยนะแมว
เรือนี่ปลัดเรือ
ป๊อตเนี่ยนี่ป๊อต อุ้ย
เดี๋ยวมึงไปคล้องมึงไปตรงไหนไอ้
สวยมากเลย เล่นในป๊อตเอง
นั่นเลยใต้มัน
นี่ครับยายต้อยได้ป่าเรื่องป่าค้างเรื่อง
อยากช่วยเลย
ป่าหลงเรื่อง โอ้ สวยมาก โอเคโอเค สุดยอดเลย
ป่าเรื่องเอา
เอา
โอ้ป่านี่ร้อยแต่ให้ข้าวนั่น
แกงเลย นี่ครับเดี๋ยวจะเดินไปอีกหน่อยครับไปข้างหน้าตรงนู้น น้ำใสมากเลยครับนี่ดู
น้ำใจแบบนี้ไม่รู้จะกินไม่กินแล้วพี่เนาะ
ใสมากๆ
อย่างแดงเลย
แต่เราเห็นแล้วไอ้นางจอย
นี่หอยมือเสื้อตัวใหญ่เลยสวยมากเลยครับ ข้างหลัง
ไง
นี่สวยมากเลยเนาะ
มันน้ำขึ้นเลยมันหาปลาเลย เดี๋ยวทำไหม เอาปิดไปเลย
นี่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 
เอาคว่ำไปดิ
นี่ สวยมากเลย
ช่วย คว่ำไปคว่ำไป
ความไว้ความไว้บนเพื่อ ปิดไว้เยอะไหม
เอาใส่ไว้ในกอนะ
ก่อนนะ
กอไร
ก่อนนัว
เออ
เอามาแอบหน่อยครับแอบมันไว้ครับ
นี่พอน้ำเองน้ำใส่
อุ้ย
เล่นละ
รู้เล่นรู้เล่น
เล่นก็เอา
อุ้ยอุ้ย
ปลาได้แล้วอันนั้น
ปลาได้
แกเหรอ
ว้าว
กำลังแกไป
ตัวใหญ่เลย
ซื้อแล้วอ่ะ
อู้บนติดแล้ว
มันปลาได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยตุ๊กแก
โอ้ตุ๊กแกตัวใหญ่น่ะ
โอ้
ตัวใหญ่แดงว้าเหยื่อหมดแล้ววางได้แล้วนี่
<laughs> ได้แล้วครับ เก็บก้อนเก็บก้อนตัวเล็ก
ตัวไปแหลกของเขา ของตัวเองเหยื่อหมดเอากันแล้ว
อุ้ยตุ๊กแกแล้ว
ใช่ได้ยัง
เอาได้แล้วครับ
แต่ตัวปันนี้ปันนี้พอดีเท่านี้ก็ยังดีนะพี่น้องนะ
<laughs> ช่วยช่วยช่วย เดี๋ยวเราติดตุ๊กแกครับ ตัวยักษ์ลุย โอเค นี่ครับมันติดมาอีกหนึ่งตัว
ได้ตุ๊กแกแล้ว
ตุ๊กแก ขึ้นเลย
ดูปลาดูปั๊มนี่จัง
โอเคครับบนปลดก่อนกัน นู่นครับใหญ่เราได้อีกแล้วโอเคไอ้ได้รูดำเหรอ
ยำ
ดำล้องล้องอ่ะ
ครับโอเค ดึงแรง อู้ติดแล้วโอ้ลุด ป่าได้ไม่รู้
เอาแล้วหมุนแมว
อู้ หมดแมว ปล่อยตา หมดแมว
มันแมวตัวเล็ก
โอเคครับเห็นเอาได้หมดแมว
ใหญ่นะ
อู้ติดแล้วของนุ้ยป่าได้ไม่รู้ โอ้หมดแมวนี่ไงหมดแมว
เออนี่ตัวใหญ่
หมดแมวนี่ครับบนปล่อยแล้วกันไม่เอา มันก็เหมือนปลานกแก้วนั่นแหละครับ ตระกูลเดียวกันนะ ปล่อยก่อนครับ นู่นครับโอ้โหใหญ่ต่อยได้ตุ๊กแกตัวใหญ่ ไปดูไปดูไปดู
น้ำได้แล้ว
แต่นี่วันนี้
มาครับมาดูมาดูมาดู
ตัวไม่ใหญ่
อู้ ถือว่าใหญ่เร็วนะ เหยื่อห้อยใช่ไหม
อืม
โอเคเหยื่อห้อยคลางสุดยอด
อย่าห้อยมาจอบ
ปลดออกกินนิดเดียวใหญ่ติดปากนิดนึง
ไม่เข้าไปไหนเนี่ย เข้ามาตรงไหนนี่
รุดเลย
ยังไม่รุดแต่ละปลดออก
อ๋อโอเคโอเคใหญ่ต้อยปลดออก <laughs> นี่ครับที่บอลได้แล้ว ก็จะมีรูดำกับตุ๊กแก
บนก็ได้หลายตัวเลย
ได้หลายตัวแล้วนี่
ได้หลายตัวนี่แต่เลือดตัวไม่รู้
โอเคครับไป ดูครับยายเนาก็ได้หลายตัวแล้วนะ โอ้ยรูดำแล้ว ไปดูไปดูครับสีสวยมากเลย ตัวสีน้ำตาลลายน้ำเงิน โอเคครับ
ดูดำล้อมเป็ด
เออ
นู่นครับยายเนาก็ได้รูดำเหมือน
ร้องเพลงแล้ว ลองดู
เค
ดำบอลรอแล้ว
โชว์เลยยายเนา นู่นครับยายต้อยได้อีกแล้ว โอ้ยเดินไปดูตุ๊กแกตัวใหญ่แล้ว
ไม่คลื่นเลย
น้ำครับโอ้โหลึก ยายต้อยยืดบนลูกช้างนะ ยืดบนลูกช้างไหมโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
ยืนบนกลาง
ต้นเอามือเทียบเลย โอ้ดู มันพาไปข้าวหินเลยเนาะยายต้อยต้องเดินไปปลดครับ
เจ็บ ไหน
กืนด้วยนะ
ลื่น
กืนเข้าไปเลย ออกไหม
เนี่ยเจ็บบ้าหรือทิพเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่
ปี
ออกไหมปลดออกไหม
หกเดะเอาคลิปเนี่ยเจ็บ เดี๋ยวทิพมือนี่
โอเคนะยายต้อยปลดก่อนครับแป๊บนึงโอเคครับนี่เราเดินทางเข้าในแล้วครับเดี๋ยวไปดูว่าใครได้อะไรบ้างนะ นี่ครับของยายต้อย แกเทออกมาแล้วครับก็ได้ปลา ตุ๊กแกนะครับ ปลาตุ๊กแก แล้วนี่ก็ รูดำครับ ลายสวยอยู่นะ แล้วก็ปลาหลงเรื่องครับตัวเล็กที่แกได้เลย นี่ 2 4 อุ้ย 6 8 10 11ตัว11ตัวของบอลได้กี่ตัวครับมาดู นี่ครับนี่ของบอล โหได้รูดำ ได้ทั้งหมด ได้รูดำทั้งหมด5ตัวครับ5ตัว กับ ปลาตุ๊กแก อีก3ตัวครับเป็น8ตัว 2 4 6 8 8ตัว นี่เยอะเห็นนี่เยอะ ยังไม่ตายที่ครับ ยายเนาอ่ะ
แต่ทุก
โอ้ยนู่ยายเนา คนละก้องคนละก้องดูครับนี่ของ ยายต้อย
นี่นั่นมันต้อยเร็ว
อู้ได้กี่ตัวยายเนา
นั่นแหละ
อู้ยายเนาได้หลายตัวเหมือนกัน ส่วนมากจะได้รูดำเยอะนะ2
กองบอลไปต้องนอนตัวเยอะๆอยู่ดัง
4
ตักนั้นก็
6 8อุ้ย 8 10 12 13ตัว13ตัวครับของยายเนาโอ้โห อยู่เลย ยายเนาครับชนะได้ทีหนึ่งเลย ฮิฮิ ยายต้อยได้ทีสองครับยายต้อย บนไดตีตัวตายเบือนเลยครับ หนูมาเลยยายต้อยเปียวไม้มาครับมานั่งทำปลาเลยนะเดี๋ยวยายเนากับบอลก็จะกลับบ้านก่อนครับ ยายต้อยนั่งทำปลาก่อนนะ เนี่ยของบอล ได้น้อยกว่าเพื่อนเลยครับ โอ้โห สู้ยายเนาครับ ยายต้อยไม่ได้เลย โอเคนะครับ เอาไว้เท่านี้แหละ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ นี่เป็นยังไง ไปแล้วครับ